สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับเรานะครับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้ามาชมแปลงเกษตรโคกหนองนาโมเดล 35 ไร่นะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ก็แปลงนี้นะครับผมมาอัปเดตก็คือขุดไปได้ 1 ปี 1 ปีนะครับนะ1 ปีแล้วนะครับ ก็มาดูภาพมุมสูงกันนะครับ จะสวยงามขนาดไหนครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะ ก็ในแปลงก็จะมีนะครับคลองไส้ไก่รอบที่นะครับ มีบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับ อยู่ที่ 4 บ่อนะครับ มีไร่นานะครับ มีตรงที่ปลูกป่านะครับ ปลูกผลไม้นะครับ อยู่ในแปลงนี้นะครับ ครบเต็มนะครับ ทุกระบบเลยนะครับนะ ระบบน้ำนี่ก็ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีแล้งแน่นอนครับ แปลงนี้นะครับนะ ท่านใดนะครับที่จะเข้ามาชมนะครับ แวะเข้ามาชมนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ส่วนสถานที่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงไว้ในของเพจเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ ก็ทุกท่านนะครับ สามารถเข้าไปชมตัวอย่างได้เลยนะครับนะ ลักษณะการขุดบ่อนะครับของเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของรูปฟรีฟอร์มบ้างนะครับ ก็จะเป็นโค้งเว้าตามเป็นตามธรรมชาติบ้างนะครับ อยู่ที่ว่าเจ้าของที่ต้องการรูปลักษณะอย่างไงด้วยนะครับ เป็นหลักนะครับนะแปลงนี้นี่ถือว่าเป็นแปลงที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าปีที่ 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ กับทีมงานเรานะครับ เฉลิมสิริทรัพย์นะครับ สอบถามรายละเอียดนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปในที่เพจเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ เรารับขุดออกแบบโคกหนองนาทั่วประเทศนะครับนะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับที่เข้ามานะครับนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยนะครับ มีผลงานอีกมากมายให้ได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ